สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ รายการพูดจาประสาช่างโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ออกอากาศทางสถานีวิทยุจุฬา หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันอาทิตย์เวลา แปดโมงครึ่งถึง แปดโมงห้าสิบห้า นาที วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ การพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์ฟิวชันในประเทศไทยนะคะ ค่ะ เราก็ได้วิทยากรนะคะที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยในเรื่องของเทคโนโลยีนิวเคลียร์ฟิวชันเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ต้องขอให้วิทยากรช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรธวัชชัยอ่อนจันทร์ครับ ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าสทนครับ
ค่ะ อาจารย์พงษ์แพทย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพงษ์แพทย์เพ่งวานิชครับ ปัจจุบันเป็นหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมนิวเคลียร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ค่ะ เราก็เกริ่นมาถึงเทคโนโลยีนิวเคลียร์ฟิวชันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่อง ฟิวชันนะคะ เราอยากจะพูดถึงภาพรวมของงานทางด้านสทนนะคะ ว่าเราเป็นสถาบันที่ดูแลในเรื่องของเทคโนโลยีนิวเคลียร์โดยตรงในประเทศไทยของเรานะคะ อยากให้อาจารย์พูดแนะนำสทนทำอะไรบ้าง มีความรับผิดชอบทางด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์ในประเทศไทยอย่างไรบ้างนะคะค่ะ
ครับสำหรับสทนหรือสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาตินะครับ ก็เป็นหน่วยงานในกระทรวงอวของเรานะครับ ที่มีหน้าที่ในเรื่องของการวิจัยและพัฒนา
ค่ะ
เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนิวเคลียร์นะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาในด้านต่างๆของประเทศนะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการให้บริการด้วยเทคโนโลยีนิวเคลียร์ผ่านทางโครงสร้างพื้นฐานดังเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่สทนมีนะครับ อันนี้อันนี้เป็นในหลักการในภารกิจจัดตั้งนะครับ แต่พูดกันสั้นๆง่ายๆก็คือว่าเราทำการวิจัยโดยที่เกี่ยวข้องกับนิวเคลียร์แล้วก็เอาเรื่องของเทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยไปใช้ประโยชน์ ต่างๆในเรื่องของการพัฒนาประเทศนะครับ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็นำเอาเทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยมาใช้ประโยชน์เนี่ยมามากกว่า หกสิบ ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ตอนครั้งแรกที่เรามีเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์วิจัยที่อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย ก็ได้เอานำเรื่องของเทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยไปประยุกต์ใช้ด้านต่างๆนะครับ เรื่องของการเกษตรนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์พืชการ
ค่ะ
พัฒนาด้านต่างๆในเกี่ยวข้องกับการเกษตรนะครับ แล้วก็เรื่องของการแพทย์ การแพทย์เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ใกล้ใกล้ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ก็สารผลิตสารเภสัชรังสีเพื่อที่จะ ส่งไปให้กับโรงพยาบาลต่างๆในประเทศไทยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีโรงพยาบาลที่สามารถเอาสารเภสัชรังสีเนี่ยไปใช้รักษาผู้ป่วยอย่างเช่นผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะครับ ปัจจุบันเราก็มีเกือบ สี่สิบ โรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับ ซึ่งเราก็ ผลิตสารเภสัชรังสีนะครับ แล้วก็ส่งไปให้คุณหมอไปใช้ในการตรวจมะเร็งว่าเออมะเร็งที่ผู้ป่วยเรามีเนี่ย ซึ่งแต่ละปีเนี่ยเรามีผู้ป่วยใหม่เนี่ยเป็นเป็นแสนรายในในประเทศนะครับก็ มะเร็งเนี่ยอยู่ขั้นไหนแล้วแล้วก็มีอย่างไรแล้วก็วางแผนการรักษานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอาเรื่องของสารเภสัชรังสีไปช่วยในการรักษาด้วยนะครับซึ่งก็มีกันอยู่ทั่วไปนะครับเราอาจจะคุ้นเคยกันอย่างเช่น มะเร็งต่อมลูกหมากที่ผู้ชายเป็นกันอยู่ค่อนข้างเยอะก็จะมีการฝังแร่เราจะได้ยินคำนี้กันบ่อยๆนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ มีฝังแร่กลืนแร่นะคะค่ะค่ะ
กลืนแร่อะไรอย่างนี้นะครับหรือผู้ป่วยที่เป็น
ค่ะ
ทอนซิลที่เกี่ยวข้องกับ โรคคอพอกอย่างนี้ก็เป็นการกลืนแร่กลืนไอโอดีนอย่างนี้นะครับเราก็เอาเทคโนโลยีนิวเคลียร์นะครับไปไปช่วยในการรักษานะครับนอกจากนี้เราก็ยังใช้ในเชิงอุตสาหกรรมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อุตสาหกรรมเนี่ยก็นำเอาเทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยไปใช้ประโยชน์เนี่ย เยอะมากมายทีเดียวนะครับก็อย่างเช่นเรื่องของการตรวจวัดต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่ง โรงงานที่มีความซับซ้อนมากๆอย่างเช่นโรงกลั่นน้ำมัน
ค่ะ
นะครับซึ่งก็เป็นอุตสาหกรรมที่ เรียกว่าสร้างมูลค่าเยอะมากในการผลิตเป็นปิโตรเคมีเป็นอะไรทั้งหลายนะครับก็แทนที่ว่าจะต้องหยุดโรงงานเพื่อที่จะตรวจสอบว่าระบบต่างๆเนี่ยอยู่ใน มีความปลอดภัยที่โอเคมีการเดินเครื่องที่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ไม่มีการอุดตันไม่มีอะไรอย่างนี้เราก็ใช้เทคโนโลยีด้านนิวเคลียร์เนี่ยไปช่วยในการที่จะตรวจว่าตอนนี้
มีตรง part ไหนอุดตันอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ไม่มีการอุดตันใช่ นะครับถ้ามีการอุดตันก็ใช่พวกหอกลั่นพวกนี้ถ้ามีการอุดตันเราก็
หอกัน น้ำมัน
ถ้าตรวจพบเจอก็ปิดแค่ช่วงแค่แค่ส่วนตรงนั้นแล้วก็ซ่อมบำรุงไปเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็นี่คือภาพรวมหลักๆที่เราให้บริการนะครับส่วนเรื่องของการวิจัยพัฒนาเนี่ยตัวสทนเองก็ทำอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะไปยกระดับเรื่องของการบริการที่ที่เรามีให้นะครับและนอกจากนี้ก็ช่วยในการแก้ไขปัญหาอื่นๆนะครับ
เดียว ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของน้ำนะครับประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมมี การเพาะปลูกต่างๆมากมายประเด็นที่สำคัญอันหนึ่งที่เป็นปัจจัยก็คือเรื่องของน้ำคราวนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าน้ำเนี่ยจะมีเราควรจะบริหารจัดการยังไงเวลาเราพูดถึงน้ำก็อาจจะพูดถึงน้ำฝน น้ำท่าแล้วก็น้ำใต้ดิน
อืม
อย่างน้ำฝนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไป นะครับก็มีคำถามว่า เออแล้วมันจะเปลี่ยนไปยังไง นะครับเราสามารถใช้เทคโนโลยีนิวเคลียร์เนี่ยไปช่วยบอกได้ว่าปัจจุบันน้ำฝนเนี่ย ไม่ได้มาจากแหล่งนี้แล้วนะปัจจุบันก็เปลี่ยนไปอาจจะมาจากพื้นที่อื่นมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้
ดูวัฏจักรของน้ำด้วยใช่ไหมคะค่ะ
วัฏจักรการน้ำใช่ครับ ก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำหรือแม้กระทั่งน้ำใต้ดินหรือที่เราเรียกกันว่าน้ำบาดาล
ค่ะ
น้ำบาดาลเนี่ยอยู่ใต้ดินเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราควรที่จะสูบขึ้นมาใช้เท่าไหร่แล้วก็ บริหารจัดการยังไง ข้อมูลที่สำคัญที่เราต้องรู้ก็คือว่าน้ำเนี่ยมันมีการเติมเข้ามาอย่างไร แล้วก็มีความเชื่อมโยงในแต่ละบ่อกันเนี่ยอย่างไร คราวนี้ปัญหาคือว่าน้ำน้ำบาดาลนี่มันอยู่ใต้ดิน
ค่ะ
เราจะรู้ได้อย่างไรล่ะนะครับ เราก็สามารถที่จะ
พวกไอโซโทปรังสีเป็นตัว track ดูใช่ไหมคะ
นำเอาเทคโนโลยีใช่ถูกต้อง ครับก็ผสมใส่สารรังสีลงไป แล้วก็เราก็จะดูว่ามันเชื่อมต่อกันอย่างไร มีอัตราการไหลเท่าไหร่ ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่สำคัญที่เราใช้ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำซึ่งก็จะเป็นประโยชน์
ค่ะ
กับเรื่องของการเกษตรว่าจะสูบมากเท่าไหร่ใช้ได้เท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆครับ
ค่ะทีนี้ในส่วนของภาคการศึกษานะคะว่าเป็นแหล่งที่ผลิตบุคลากรนะคะผลิตคนที่จะเสิร์ฟให้กับทางด้านสทนค่ะไม่ทราบว่าหลักสูตรของอาจารย์มีการเรียนการสอนมีหลักสูตรอะไรบ้างคะขอเชิญอาจารย์พงษ์แพทย์อธิบายให้เราฟังนิดนึงค่ะ
ครับผมสำหรับในภาควิชาวิศวกรรมนิวเคลียร์เราก็จะมีหลักสูตรทั้งหมด สี่ หลักสูตรนะครับ ก็จะมีทั้งหลักสูตรในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท สอง หลักสูตร ก็คือหลักสูตรในสายวิศวะวิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็สายวิทยาศาสตร์ แล้วก็หลักสูตรในระดับปริญญาเอก นะครับหลักสูตรปริญญาโทกับปริญญาเอกเนี่ยเราเปิดมานานแล้วแล้วก็เป็นหลักสูตรที่เน้นในเรื่องของการวิจัย ซึ่งงานวิจัยที่เราได้ทำมาเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ทำร่วมกับสถาบันภายนอกนะฮะซึ่งสถาบันนิวเคลียร์สทนเนี่ยก็ เป็นหนึ่งใน partner ของเราที่เราทำงานร่วมกันมา นานมากแล้วนะครับ ในส่วนของการสร้างบุคลากรนะครับตอนนี้เรามีนิสิตหลายคนที่จบออกไปเนี่ยเราก็ไปทำงานอยู่ที่สทน นะครับก็คืองานวิจัยเริ่มตั้งแต่ตอนที่เขาทำวิจัยเลยแล้วก็งานวิจัยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะการทำวิจัยร่วมกันเพราะฉะนั้น แนวทางมันไปด้วยกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับช่วงหลังๆเรามีการเปิดหลักสูตรในระดับปริญญาตรีขึ้นนะซึ่งหลักสูตรปริญญาตรีเราก็จะเน้นในเรื่องของความต้องการภายในประเทศนะซึ่งก็จะเหมือนกันนะครับก็คือเราก็มีการทำงานร่วมกับทางสทนมีการส่งนิสิตไปฝึกงานที่สทน นะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายเราไปในทางเดียวกันแล้วก็เกิดความต่อเนื่องครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ก็ส่วนตัวเองตอนที่สมัยเรียนปริญญาโทนะคะก็ได้ไปใช้บริการเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์อยู่เหมือนกันนะคะค่ะทีนี้ในส่วนของตัวเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ก็มีประโยชน์ทำงานวิจัย
ครับ
ในหลายๆด้านนะคะแต่ทีนี้เห็นว่าอาจารย์จะมีเทคโนโลยีนิวเคลียร์ขั้นสูงนะคะตรงนั้นมีเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างคะอยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงค่ะ
ครับก่อนก่อนอื่นจะต้องอยากจะพูดนิดหนึ่งคือว่าจริงๆต้องขอบคุณทาง
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านนิวเคลียร์เทคนะครับที่ช่วยผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็มีความรู้ความสามารถแล้วก็ทางสทนก็ได้เอาได้ได้รับนิสิตเหล่านี้นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมาทำงานที่เราแล้วก็ทำให้เกิดการพัฒนาแล้วก็เรียกว่าขยายประโยชน์ให้กับประเทศเอานิวเคลียร์ไปใช้ประโยชน์ด้านต่างๆนะครับซึ่ง เรื่องกำลังคนเป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งก็ได้ได้ประโยชน์จากตรงนี้เยอะมากครับ เอ่อเรื่องของ สทนเนี่ยนอกจากเรื่องของการไปใช้เอาพลังงานนิวเคลียร์เทคโนโลยีนิวเคลียร์ไปใช้ประโยชน์ด้านต่างๆแล้วสิ่งหนึ่งที่สทนทำมาโดยตลอดก็คือว่าเราเตรียมโครงสร้างพื้นฐานสำหรับประเทศทั้งในปัจจุบันและก็อนาคตนะครับปัจจุบันเนี่ยจริงๆเราทำมานานแล้วก็คือตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มมี เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์วิจัยที่เราเรียกกันสั้นๆว่าเตาปฏิกรณ์ที่อยู่ที่บางเขนนะครับเราก็ได้ใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆนะครับ และในขณะเดียวกันเราต้องมีการเตรียม โครงสร้างพื้นฐานสำหรับอนาคต เราต้องเตรียมในวันนี้เพราะว่า เรื่องบางเรื่องเนี่ย ระยะเวลาในการเตรียมในการเรียนรู้เนี่ยใช้ระยะเวลานานนะครับก็ก็ต้องเตรียมแต่วันนี้นะครับเรามีเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์วิจัยปัจจุบันนะฮะ เรามีเรื่องของเครื่องเร่งอนุภาคอิเล็กตรอนซึ่งสามารถใช้ในด้านอุตสาหกรรมได้แล้วก็เรากำลัง พัฒนาเครื่องไซโคตรอน
อืม
ซึ่งก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งครับที่เราได้เตรียมไว้สำหรับอนาคตอีกเครื่องมือหนึ่งก็คือเครื่องเอ่อเราเรียกกันว่าเครื่องโทคาแมกซึ่งก็เป็นเครื่องมือที่ไว้สำหรับควบคุมพลาสมาเพื่อที่จะ สร้างไปสู่พลังงานที่เราเรียกว่าพลังงานฟิวชันซึ่งเครื่องไม้เครื่องมือนี้ครับก็เป็น เครื่องมือไว้สำหรับเราได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาองค์ความรู้ทางด้านวิศวกรรมด้านด้านนู้นด้านนี้เพื่อที่จะ รองรับสิ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก็ ปัจจุบันเนี่ยเครื่อง มือชนิดนี้ที่เราเรียกว่าเครื่องโทคาแมกเนี่ยก็เราได้รับความช่วยเหลือจากประเทศจีน
อืม
นะครับโดยได้พัฒนาจนเสร็จและปัจจุบันก็ติดตั้งที่สทนที่องครักษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องโทคาแมกเป็นเครื่องแรกเลยในภูมิภาคอาเซียนนะครับที่สามารถที่จะดำเนินการได้แล้วก็ สามารถที่จะยกระดับวิศวกรรมของประเทศเราเนี่ยให้มีขีดความสามารถสูงขึ้นแล้วก็ด้านวิทยาศาสตร์ก็มีความพร้อมในด้านนี้เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ก็ ในโครงการนี้เนี่ยเราก็ได้ดึงเอา นักวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็นิสิตนักศึกษาจากทั่วประเทศเลยมาทำงานร่วมกัน
ค่ะ
เพื่อที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีที่เราเรียกว่าเทคโนโลยีพลาสมาและฟิวชันเนี่ยไปด้วยกันเลยโดยผ่านทางเครื่องมือชิ้นนี้ที่เราเรียกว่าเครื่องโทคาแมกครับ
ค่ะก็เครื่องโทคาแมกก็ตอนที่เราเป็นข่าวนะคะว่าเป็นพระอาทิตย์เทียมนะคะใช่ไหมคะที่ถ้าคนที่ติดตามข่าวสารทางด้านวงการศึกษาวงการวิจัยความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะก็เห็นบอกว่าจะไปขึ้นที่นครนายกนะคะค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะอยากจะให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของทางด้านนี้นะคะบางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะคะแต่ก็ระหว่างทางที่เราจะไปถึงตรงนั้นมันมีการเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในเรื่องเทคโนโลยีตรงนั้นนะคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ คือ ต้องครับ ปัจจุบันเนี่ยจริงๆเรื่องของดวงอาทิตย์ประดิษฐ์หรือดวงอาทิตย์เทียมเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าไกลตัวนะ
ค่ะค่ะ
งั้นมันคงใช้เวลาสะสมองค์ความรู้อีกสักระยะหนึ่ง
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ย เอ่อด้วยด้วยด้วยความต้องการแล้วก็ความพร้อมของเทคโนโลยีเนี่ยมันอาจจะเข้ามาเร็วกว่าที่เราคิดนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า
อืม
หลายๆประเทศเนี่ยก็มองว่าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยเราจะพัฒนาไปสู่โรงไฟฟ้านะในอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้านะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะ มีบางประเทศก็บอกว่าไม่เอาละเราจะเอาอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าให้ได้อย่างเช่นประเทศอังกฤษหรือประเทศจีนบอกว่าภายในปี
อ๋อ ค่ะ
สองพันสี่สิบ เนี่ย
อืม
เขาจะต้องสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ ฟิวชันเนี่ยให้เกิดขึ้นให้ได้
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็โอ้โหเขาตั้งใจมากเลยแล้วก็มีความทุ่มเท แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้มีปัจจุบันเนี่ยมี เรียกว่ามีสตาร์ทอัพหรือมีภาคเอกชนที่ยื่นมือเข้ามาทำเรื่องนี้เนี่ยเขาประกาศอีกประมาณ ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยจะสร้าง พลังงานไฟฟ้าจาก โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟิวชันเนี่ยให้เกิดขึ้นให้ได้
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสัญญาณที่บอกว่าเฮ้ยไอ้ที่เราบอกว่าไกลตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ละด้วยด้วยข้อจำกัดความจำเป็น
เดี๋ยวนี้หลายอย่างมันก้าวกระโดดนะคะค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ความต้องการที่เนื่องจากว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนะ
ค่ะ
เราเรารู้ว่าเราต้องหาพลังงานชนิดใหม่เพื่อที่จะทดแทนพลังงานฟอสซิลที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เราต้องหาวิธีในการลดพวกนี้ให้ได้ก็กลายเป็นความต้องการที่ สนับสนุนให้พลังงานฟิวชันเนี่ย มีมีโอกาสมากขึ้นนะครับข่าวล่าสุดเนี่ยคือบริษัท Microsoft ประกาศซื้อ ไฟฟ้าจาก สตาร์ทอัพ
อื
ทางด้านฟิวชั่น
มค่ะ
นะครับในอีกห้าปีข้างหน้า
อืมค่ะ
ภายในปี สองพันยี่สิบแปด เนี่ยเขาจะซื้อไฟฟ้าจากที่นี่
ห้าปีนี้เผลอแป๊บเดียวเองนะคะอาจารย์ค่ะ
นั่น เผลอแป๊บเดียวเลย นั่นหมายความว่า เขาเนี่ยมีความมั่นใจและเขาต้องการสนับสนุนเรื่องนี้จริงจัง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีฟิวชั่นเนี่ยมีความคึกคักมีการกระตุ้นมีการสนับสนุนซึ่ง ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่ทุกฝ่ายลงมาเล่นกันอย่างเต็มที่ คราวนี้ถ้าเราลองย้อนกลับมาในในอดีตในประเทศไทยมักจะเป็นผู้ตามเนาะ
อืมค่ะ
ในเรื่องของเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับเรารอพูดง่ายๆคือเรามักจะรอให้เทคโนโลยีมัน
อิ่มตัวแล้วฉันค่อยเป็นผู้ซื้ออะไรอย่างนี้เป็นผู้ใช้
มัน อิ่มตัวแล้วเราเราค่อยเป็นผู้ซื้อใช่ครับ
ค่ะ
แต่คิดว่า เราเนี่ย
ไม่ได้แล้วเนาะค่ะ
เราเราคิดว่าประเทศไทยเราต้องเปลี่ยนละ
ค่ะ ค่ะ
ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนเป็น เราจะจะเปลี่ยนจากการเป็นผู้ซื้ออย่างเดียวเนี่ย เป็นอย่างอื่นได้มากขึ้นกว่านี้ได้ไหมคำถามคือว่าเราทำอะไรได้มากกว่านี้ได้ไหม
ปกติผู้ซื้อคือเป็นผู้ที่มีเงินด้วยนะคะ
ใช่ถูกต้อง
<laughs> เราก็เราก็อยากซื้อเราอยากใช้เราก็ไม่ได้ใช่ว่าเราจะมีเงินเยอะเนาะ
ใช่ ถูกต้องครับคือถ้าเราเราซื้อเสร็จ
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องซื้อต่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 อไป
ค่ะ
จะซ่อมจะอะไรเราก็ซื้อใช่ครับซึ่งซึ่งในระยะยาวเนี่ย
ไม่ได้เรียนรู้ ค่ะ
มันไม่ได้เป็นผลดีกับประเทศมากนักแต่ถ้าเราสามารถที่จะทำอะไรบางส่วนได้
ค่ะ
นะครับไม่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดอาจจะสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ เราผลิตได้ในประเทศไทยเราเองนั่นหมายถึงเราสามารถที่จะลดคอส ของค่าใช้จ่ายของประเทศเราได้
แต่ถ้าเราไม่เข้าใจตัวเทคโนโลยีจริงๆเราก็ไม่สามารถที่จะมีส่วนร่วมในการสร้างเลยอะค่ะค่ะ
เราไม่สามารถทำได้ ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นส่วนที่สำคัญที่ว่าทำไมเราต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้
ค่ะ
นะครับเราต้องรู้จักเรื่องเกี่ยวข้องกับวิศวกรรมที่ที่เกิดขึ้นในเครื่องนี้แล้วก็เราต้องช่วยกันหาช่องทาง ว่าอะไรที่เราจะเป็นเรื่องที่เราจะมุ่งเป้าไปเพื่อที่จะเป็นของของประเทศไทยเอง
อืม
เราอาจจะใช้ในประเทศไทยหรือแม้กระทั่งส่งขายในต่างประเทศ
ค่ะทีนี้อาจารย์ก็พูดถึงฟิวชั่นเข้ามาแล้วนะคะเทคโนโลยีฟิวชั่นเพราะว่าพูดถึงเครื่องโทคาแมกนะคะนี้ทางด้านภาคการศึกษานะคะหลักสูตรของเรามีวิชาที่เสริมเกี่ยวกับทางด้านเทคโนโลยีฟิวชั่นที่จะมา ช่วยอาจารย์ธวัชชัยในการสร้างเครื่องโทคาแมก by Thailand
ครับในส่วนของวิศวกรรมนิวเคลียร์นะครับจริงๆแล้วนิสิตก็จำเป็นที่จะต้องเรียนเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางด้านการสร้างพลังงานด้วยปฏิกิริยานิวเคลียร์อยู่แล้วซึ่งฟิชชันก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ที่ผ่านมาเราจะเน้นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่ลงของโรงไฟฟ้าที่มันมีการใช้งานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยเมื่อเราเห็นแล้วว่าเทคโนโลยีฟิวชันเนี่ยมันไม่ได้ไกลอย่างที่เราคิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็คงจะต้องมีการปรับปรุงหลักสูตรแล้วก็เพิ่มรายวิชาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีฟิวชันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ใช่วิศวกรรมนิวเคลียร์อย่างเดียวนะครับที่มันมีส่วนในเรื่องของ อาจจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการพัฒนาที่อาจารย์บอกเมื่อกี้เรื่องของ manufacturing เรื่องของการผลิตต่างๆนะและกระทั่งเรื่องของ
อืม
ซอฟต์แวร์นะครับก็สามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของ ฟิวชันได้ด้วยเหมือนกัน นะครับแล้วก็ อย่างที่อาจารย์ธวัชชัยบอกเมื่อกี้ว่า ทางหน่วยงานสทนก็ได้ หน่วยงานการศึกษาในเรื่องของการผลิตคนส่วนในเรื่องของการศึกษาเนี่ยครับเราก็ได้ในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือด้วยเพราะว่าต้องบอกจริงๆว่าอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของนิวเคลียร์หลายๆตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เครื่องไซโคลตรอนที่อาจารย์พูดถึงหรือแม้กระทั่งตัวโทคาแมกนะครับคงเป็นการยากที่หน่วยงานการศึกษาจะสามารถที่จะผลิตพวกนี้ขึ้นมาเองได้
ค่ะ
หรือนำมาใช้เป็นในแต่ละที่เพราะฉะนั้นสทนเนี่ยเลยเป็น partner ที่สำคัญมากๆในแง่ของการสร้างบุคลากรและในแง่ของการสร้างงานวิจัย ครับปัจจุบันเราก็มีโครงการที่เราทำกับสทนเนี่ยเราสทนเองก็มีทุนวิจัยให้ด้วยต้องบอกตรงนี้นะครับก็
อืม อืมค่ะ อืม
เราไปด้วยกันได้เป็นอย่างดีมากนะครับแล้วก็คาดว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีการทำหลักสูตรอะไรเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะได้ผลิตคนที่จะสามารถเข้ามาแล้วก็เข้าใจตัวเครื่องมือที่ค่อนข้างที่จะ เฉพาะเจาะจง ได้ได้ได้ตรงเป้าจริงๆนะครับเพราะว่าในปัจจุบันการศึกษาของเราเนี่ยซึ่งเราเน้นในเรื่องของการให้นิสิต รู้ในทุกด้านนะครับก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนมาให้สามารถที่จะทำงานได้กับเครื่องมือเพื่อที่จะหลังจากเขาจบมาเนี่ยก็จะได้ไปทำงานได้ทันที นะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สิ่งหนึ่งที่เราก็มองอยู่ว่าเราจะ
ค่ะ
move ไปยังไงเพื่อให้สามารถที่จะไปต่อเนื่อง ต่อยอดได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าความรวดเร็วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าห้าปีสิบปีเนี่ยมันไม่มันมันไม่นาน
ไม่ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้หลักสูตรของเราฟีดคนเข้าไปส่งคนเข้าไปต่อยอดได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะทีนี้โอ้โหคุยกันเพลินเลยนะคะเวลาของเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะนี้อยากจะให้อาจารย์สรุปอีกสักครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะเครื่องตัวที่เรียกว่าเป็นตัวหลักๆตัวใหญ่ๆที่สทน เอ่อมีอยู่นะคะ Facility อย่างเงี้ยค่ะว่าของเราเนี่ยที่จะเป็นช่วยในหลักๆในการพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์และรังสีอะค่ะอาจารย์ไม่ทราบว่ามีเครื่องอะไรให้อาจารย์สรุปอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ครับสำหรับ โครงสร้างพื้นฐานหรือเครื่องเครื่องมือขนาดใหญ่ที่สทนมีอยู่นะครับก็มีเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์วิจัยซึ่งเราใช้งานมาหกสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
นะครับ มีเครื่อง electron beam ซึ่งใช้ในเชิงอุตสาหกรรมปัจจุบันก็สร้างเสร็จตั้งแต่ปีหกสิบสองนะครับตอนนี้ก็ใช้งานกันอย่างเต็มที่อยู่นะครับเครื่องไซโคลตรอนเนี่ยกำลังจะเสร็จนะครับแล้วก็เครื่องโทคาแม็กซึ่งสร้างเสร็จแล้วนะครับอันนี้อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะครับว่าสทนต้องเป็นเนื่องจากว่าเป็นหน่วยงานแห่งชาติเราต้องมีการเตรียมการสำหรับปัจจุบันและอนาคตนะครับอันนี้เราต้องการเรียกว่าใช้ประโยชน์ณปัจจุบันแล้วเราต้องต้องต้องบวกอนาคตไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีแผนระยะยาวเลยนะครับแผนยี่สิบปีเลยว่าเอ่อเราจะสร้างอะไรบ้างนะครับตอนนี้เราสร้าง เอ่อเครื่องมือหลักๆเนี่ยเสร็จแล้วนะครับแต่ก็ตอนนี้ก็มีแผนที่จะเตรียมการสำหรับสร้างเครื่องต่อไปอย่างเช่นเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์วิจัยเนี่ยเมื่อกี้ได้บอกว่าเราสร้างมาใช้งานมาหกสิบปีแล้วปัจจุบันเนี่ย
มันก็เกษียณแล้วนะคะ
มัน มันเกษียณยังใช้งานได้ดีนะฮะแล้วมัน
ค่ะ
ตอบโจทย์ได้ได้เยอะมากแต่ว่า มัน สามารถที่จะตอบ เรียกว่าความต้องการของประเทศเมื่อหกสิบปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับตอนนั้นคนไทยมีอยู่ไม่เยอะเลย
ค่ะ
นะครับตอนนี้คนไทยเพิ่มขึ้นมา ประมาณ หกเจ็ดเท่าสิบเท่าของของเดิม
หมายถึงว่าอาจารย์ต้องมีเครื่องที่สองใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมการสำหรับที่จะสร้างเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์วิจัยเนี่ย
ค่ะ
เครื่องเครื่องที่สองเพื่อที่จะ ตอบโจทย์ความต้องการของประเทศ
อืมมีความจำเป็นนะคะ
นะครับ มีความจำเป็นก็คือยกตัวอย่างที่พูดตั้งแต่ต้นว่าสารเภสัชรังสีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย
ค่ะ
มีคนใช้ไม่เยอะแต่ปัจจุบันเนี่ยโอ้มีคนใช้เยอะมากเยอะมากจนเรา เราผลิตเนี่ยไม่ได้ก็ต้องไปสั่งจากต่างประเทศ นะครับแล้วในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราเจออุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยขนส่งไม่ได้ก็ก็มีปัญหา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราผลิตได้ในประเทศไทยเราเองเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นความมั่นคงแล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นเป็นโอกาสที่จะช่วย ช่วยคนไทยนี่แหละได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ความต้องการด้านอื่นๆด้านเกษตรด้านอุตสาหกรรมก็มีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมแผนที่จะพัฒนาเครื่องปฏิกรณ์เครื่องที่สองนะครับแล้วนอกจากนี้เราก็เตรียมแผนที่จะพัฒนาเครื่อง เอ่อเกี่ยวกับฟิวชั่นเครื่องที่สองนะครับ
อืม
เครื่องแรกเนี่ยเราได้รับความช่วยเหลือจากประเทศจีน มามาช่วยเราสร้างเป็นพี่เลี้ยงให้เราตั้งแต่เรื่องของการออกแบบเรื่องของอะไรซึ่งเราเราทำเองแต่เขาเขาก็มาช่วยเรา
ค่ะ
แต่เครื่องที่สองเนี่ยเราตั้งใจมากๆเลยที่ว่าเราจะสร้างเองด้วยฝีมือคนไทยให้ได้
ค่ะค่ะ
นะครับ เรามั่นใจเลยครับโดยเฉพาะหลังจากที่เราทำเครื่องแรกเสร็จเนี่ยเรารู้แล้วว่าโอ้โหเครื่องเครื่องนี้ เอ่อ เราทำได้แน่นอนด้วยด้วยความรู้ความสามารถที่ที่เรามีและตอนนี้เรามีประสบการณ์แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเริ่มเตรียมการแล้วว่าในอีกสิบปีข้างหน้าเราจะสร้างเครื่องเอ่อทางด้านเครื่องมือทางด้านฟิวชั่นเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องโทคาแมกหรือเครื่องรูปแบบอื่นเนี่ยเครื่องที่สอง จุดสำคัญ วิศวกรรมออกแบบ สร้างทั้งหมด จะต้องสร้างโดยฝีมือคนไทย
ค่ะ
นะครับอันนี้คือโจทย์ที่เราเตรียมไว้ก็จะเป็นแนวความคิดลักษณะประมาณนี้
ค่ะ
นะครับที่จะต้องเอ่อสร้าง เอ่อเครื่องไม้เครื่องมือเตรียมการไว้สำหรับ ประเทศนะครับเพื่อให้ประเทศมีความมั่นคงและก็มีความยั่งยืนและขณะเดียวกันก็นำเอาความรู้ความสามารถต่างๆของประเทศไทยเนี่ย มาใช้ ใน ในการพัฒนานี้ให้มากที่สุดเพื่อให้ คนไทยเก่งขึ้นแล้วก็เพิ่มโอกาส ในด้านธุรกิจให้กับประเทศไทยได้มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะก็อันนี้ของทางสทนก็จะดูแลในเรื่องของเครื่องมือเรื่อง infrastructure โครงสร้างต่างๆเตรียมพร้อมไว้ทางจุฬาเราก็ต้องเตรียมในเรื่องของกำลังคนนะคะเรื่องของบุคลากรค่ะอยากให้อาจารย์พงษ์แพทย์ทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ
หลักสูตร ครับผมก็เราก็มีแผนนะครับในเรื่องของการ เพิ่มในเรื่องของความร่วมมือในเรื่องของ การเรียนการสอนนะครับในเรื่องของหลักสูตรนะครับก็วางแผนว่าจะอาจจะมีการจัดหลักสูตรร่วมกัน
ค่ะ
นะครับในเรื่องของฟิวชั่นนะเรื่องนิวเคลียร์เราทำอยู่แล้วเราก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะอย่างที่บอกว่าในส่วนของการศึกษาเนี่ยแต่เดิมเราทำเพื่อให้นิสิตรู้หลายด้านตอนนี้เราอาจจะต้องย้อนกลับมาแล้วมาดูว่าโอเคอาจจะ มุ่งเป้าไปเลยว่านิสิตคนหนึ่งที่เข้ามาเนี่ยอนาคตเขาจะอยากจะทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ ให้เขาทำได้อย่างเต็มที่ในตอนต้นนะในเรื่องของการศึกษาตอนนี้เราก็มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเหมือนกันในเรื่องของความยืดหยุ่นเพื่อให้นิสิตเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นว่าเขาอยากทำตรงนี้อยากไปสู่ตรงนี้อย่างคนที่อยากจะมาทางฟิวชั่นก็ให้เขาไปทางฟิวชั่นได้อย่างเต็มที่นะครับส่วนอื่นเราก็อาจจะลดปริมาณลงนะแล้วในเรื่องของ ศาสตร์ใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ Big Data อะไรพวกนี้ตอนนี้เราก็นำกลับเข้ามารวมอยู่ในหลักสูตร เพราะว่าในอนาคต
อืม
เอ ไอ มาแน่นอนใช่ไหมครับแล้ว
ค่ะ
เอ ไอ ก็จะมีส่วนเข้ามาในเรื่องของฟิวชั่นเยอะพอสมควรด้วย
เยอะเกินใช่ครับ
เพราะว่าเรื่องของข้อมูลที่มันเยอะมากๆที่จะต้องมีการสังเคราะห์เข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวของหลักสูตรเราเองเราก็เริ่มปรับ
อืม
นะครับให้มันไปทางด้านนั้นมากขึ้นครับ
อันนี้ที่เขาเรียกว่า customize ใช่ไหม
ใช่
ก็คือจะ custom ให้ให้ให้ตรงตามใจ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ผู้เรียนมากขึ้นแล้วก็ เป็นประเด็นที่ชัดเจนมากขึ้นก็ก็เป็นแนวทาง
ค่ะค่ะ
ที่ การศึกษาที่ควรที่จะมุ่งไปเนาะ
ค่ะ
นะครับ
แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้แบบว่าเอ่อเรียกอะไรนะเอ่อคุณภาพหรือว่าความสามารถของเด็กตรงนี้สามารถที่จะไปต่างประเทศได้ด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าหัวข้อของเราตรงนี้มันไม่ได้เป็นหัวข้อที่เอ่อเราสนใจแค่ในประเทศเรามีความร่วมมือกับต่างประเทศนะคะแล้วก็เป็นหัวข้อที่เอ่ออัปเดตอยู่ในสถานการณ์โลกอยู่เหมือนกันนะคะค่ะค่ะ
แน่นอน
ค่ะตอนนี้ก็เวลาของเราเอ่อหมดจริงๆแล้วนะคะค่ะก็วันนี้ก็เราก็ได้พูดคุยกับท่านผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาตินะคะแล้วก็ท่านหัวหน้าภาควิศวกรรมนิวเคลียร์นะคะก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้ที่สละเวลามาพูดคุยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ครับ
ครับ